ต่อไป ตัวอย่างต่อไปเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนสร้างนะคะต่อไป พอจะสู่แบบฝึกหัด ดูโจทย์ข้อนี้นะคะจงสร้างรูปวงกลมให้เส้นผ่านศูนย์กลางยาว เท่ากับ ความยาวของ ส่วนของเส้นตรงบนที่กำหนดให้ พร้อมทั้งตั้งชื่อจุดศูนย์กลางและ เส้นผ่านศูนย์กลางอันนี้ให้นักเรียนเปิดไปดูตัวอย่างหน้า252นี้ ดูในหนังสือเพราะว่า ดูในวิชวลค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะสร้างรูปวงกลมให้มีอะไรคะ ให้เส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่ากับนะคะความยาวของส่วนของเส้นตรงบนก็คือส่วนของเส้นตรงนี้มันมีสองอย่างนักเรียนจะใช้เทคนิคการวัดก็ได้ นักเรียนจะใช้การวัดก็ได้ถ้าวัดมันจะยาว5 เซนนะคะ5 เซนเวลาเราสร้างรูปฟังนะคะอย่าเพิ่งรีบทำ ส่วนของเส้นตรงนี้ยาว5 เซนเวลานักเรียนทำ นักเรียนใช้ วงเวียนกลางไป5เลยได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่านี่ดูรูปนี้พอเวลาเราสร้างออกมาต้องให้ได้ลักษณะนี้ เราต้องสร้างรูปวงกลมนี้ให้มี เส้นผ่าศูนย์กลางยาว5 เซนนักเรียนก็จะต้องกางวงเวียน รัศมี มันจะเป็นเท่าไหร่ของเส้นผ่าศูนย์กลาง ครึ่งหนึ่งของ5ก็คือ 2.5 ฉะนั้นเวลานักเรียนทำนักเรียนก็กางอะไรไปเลย กางวงเวียนกี่องศาคะ มีความยาวขอโทษค่ะ 2.5 นักเรียนก็กางไป 2.5 2.5
ได้แล้วครับ
หรือนักเรียนจะขีดส่วนของเส้นตรงยาวเท่าไหร่คะ5เท่าไหร่ นักเรียนทำนี้ก็ได้นะหรือบางคนขีดส่วน เส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่คะนักเรียน เท่าไหร่คะ5ตรงไหม มันเอียงตรงยังคะ5ครึ่งหนึ่งของ5คือ 2.5 นักเรียนก็เป็นไงคะ จุดไว้จุดไว้ แล้วนักเรียนก็ตั้งชื่ออะไรดีเอาให้เหมือนกัน จุดอะไรดีคะ จุดต่อ และนักเรียนก็สร้าง ตะกี้นี้ ลากส่วนนี้มาเป็นวงกลมเลยลงมือทำ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนลงมือทำเลยนะคะ เพื่อนได้ยัง ลงมือทำเลยค่ะให้ได้เลยนะคะ
มันทัดอะ
ได้ยังใครได้ยังคะแสนศักดิ์ได้ยัง ยังครับ
เดียว ไม่รู้บอกว่าต้องขีดนี้ ต้องขีด
เร็วนะคะคุณครูได้แล้วนะนักเรียนได้ยังคะ คุณครูก็ได้แล้ว
ลูกของโอดของโอด
เดี๋ยวคุณครูให้ยืมของคุณครูบ้างนี่คุณครูได้แล้วใครไม่มียืม เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะบน เวลานักเรียนหมุนนะนักเรียนจับส่วนนี้นะคะ ตรงนี้ หมุนไป นะคะหมุนไปแบบนี้อย่าบีบครูบอกแล้วนะคะอย่าบีบตรงนี้นะถ้าเรียนบีบตรงนี้จับได้เหมือนกันแต่อย่าบีบเข้าพอบีบเข้า เป็นไงคะมันจะเปลี่ยนทันทีถ้านักเรียนจะบอกว่านักเรียนถนัดตรงนี้ไม่เป็นไรแต่นักเรียนอย่าบีบมันเข้ามา ได้ยังคะ ได้แล้ว ยากไหมคะไม่ยากนะถ้าทุกคนมีอุปกรณ์หมดเลย แล้วก็จะเป็นไงคะได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้วเขียน บางคนถ้ามันเป็นหยึกๆหยักๆแสดงว่านักเรียนเป็นไงคะ บีบไม่ตรงนะอันนี้ อีกรูปหนึ่งค่ะเร็วค่ะ อันนี้รัศมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ครูวัดไว้เท่าไหร่คะ5ครูเขียนด้วยนะคะ5 ซม ได้ยัง เดี๋ยวดูของเพื่อนนะนักเรียนคะพอเวลานักเรียนทำ รูปที่1รูปที่2นักเรียนสมควรจะเว้นอะไรมาหน่อยคะ เว้นบรรทัดมาหน่อยไม่งั้นพอนักเรียนสร้างไปแล้วมันจะเป็นไง มันจะเกยกันมันจะไขว้กันนะคะเวลานักเรียนทำอาจจะรูปที่1เสร็จแล้วเว้นมาอีกสัก 2-3 บรรทัดนะคะ ขีดเส้นขีดเส้นแล้วก็เริ่มสร้างรูปใหม่นะ แบบนี้ก็ใช้ได้นะ เสร็จยัง ของใครยังไม่ค่อยกลมนักเรียนก็พยายามนะคะพยายาม
ไม่ตรงเลย จิกเดียว
นักเรียนจำไว้เลยว่าถ้าโจทย์กำหนดเป็น เส้นผ่านศูนย์กลางมาให้สมมติ ให้นักเรียนสร้างวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6เซนติเมตรพอเวลานักเรียนสร้างนักเรียนต้องกางวงเวียน3เซนติเมตรนะคะ เสร็จยังเสร็จยังคะ เสร็จยังเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับผม
ถ้าเสร็จแล้วมาดูแบบฝึกหัด ทีนี้นักเรียนทำเองนะคะแบบฝึกหัด ไม่ยากนะคะแบบฝึกหัดข้อที่1ไม่ต้องลอกโจทย์นะข้อที่1จงสร้างรูปวงกลมที่มีจุด อเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ รัศมียาว3เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็ต้องสร้างจุดอะไรก่อนอื่น จุดอก่อน ก่อนอื่นนักเรียนต้องสร้างจุดอก่อนนะคะลงมือเลยค่ะ นักเรียนเขียนข้อที่1ด้วยนะ มีรัศมีถ้าเขาบอกว่ามีรัศมียาว3เซนนักเรียนก็กางวงเวียนออกไปได้ ถ้าโจทย์บอกมาว่ามีรัศมียาว3เซนนักเรียนก็กางวงเวียนออกไปได้เลยกี่เซนคะ3เซนนะคะ ได้ยัง เดี๋ยวคุณครูให้ใครออกมาสร้างบ้างดีเอ่ย
อุ้ย
ใหญ่ไหมคะ3เซน
ใหญ่ครับ
ใหญ่มากเพื่อนบอก
มันไม่เล็กมันใหญ่ ว่าเท่าไหร่ อันนี้ 3 เซน
ได้ยังคะก่อนอื่นนักเรียนกำหนดจุด
ขีดไป3 เซน ว่าจุดตรงกลาง
ไว้ก่อน
กำหนดจุดก่อน
จุดอ
เอ้ยต่ำกว่านี้เดี๋ยวมันติดมันใหญ่
ได้ยังคะ กลางรัศมีนักเรียนเอาไม้บรรทัดมาวางกลางรัศมีไป3 เซน ดูเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะดูในสไลด์นะคะ ขอโทษค่ะดูในวิชวล3 เซน จุดออกรัศมีกลางยาว3 เซนนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็หมุนไป
ใหญ่นะ มันไม่เล่นกัน
หมุนไปมันก็จะได้เป็นไงคะ รูปวงกลมเกิดขึ้นแล้วนี่นะคะ รูปวงกลมนี้รูปวงกลมที่เราสร้างถ้าคุณครูถามต่อไปว่ารูปวงกลมนี้มีชื่อว่ารูปวงกลมอะไรคะอ๋อนะคะ ใครยังไม่ได้ได้ยัง ได้หลายคนแล้วนะเสร็จแล้วใครยังไม่เสร็จอีก ใครยังไม่เสร็จเสร็จยังคะ หลายคนได้แล้วนะเขียนด้วยนะคะ เดี๋ยวข้อต่อไปข้อที่2คุณครูให้นักเรียนออกมา ทำนะคะ รูปนี้ครูทำให้ดูพร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะ ไปข้อที่2นักเรียนดูข้อที่2นี้นะคะ ทรงสร้างรูปวงกลมที่มี ส่วนของเส้นตรงรอเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6 เซนติเมตร
เราต้องขีดเส้น
นักเรียนนึกก่อนว่า นักเรียนจะทำยังไงกับรูปวงกลมนี้
ขีดเส้นตรงไปก่อน6 เซน
เพื่อนเสนอบอกว่าให้ขีดส่วนของเส้นตรงไปยาว6 เซนติเมตรจากนั้นให้หาอะไรคะ หาจุด หาจุดศูนย์กลางครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ6ก็คือ3นักเรียนก็ขีดเส้นตรงไปแล้ว